ขบวนกีฬาสี เดี๋ยวขบวน ของวงดุริยางค์ของโรงเรียนเมืองเชลียงกำลังจะ เริ่ม เติมเต็ม เติมเต็มครับ เติมเต็ม เติมเต็ม บายบาย กำลังจะเริ่มแล้วนะคะ แอนถ่ายให้พี่กบภาพนึง เดี๋ยว
ขบวนนี้อยู่
กดเลย
ได้เลยค่ะ
เจริญพร
นี่เป็น คุณครูที่ดูแลวงดุริยางค์ของโรงเรียน สวยถือป้ายโรงเรียนเมืองเชลียงนะคะ สวยงาม อากาศเป็นใจนะคะวันนี้ แดดครึ้ม ครั้งที่53นะคะโรง กีฬาสีครั้งที่53คนสวยถือป้ายแพรนะคะ สีม่วง งดงาม ตามด้วยผู้ถือธงสีม่วง อันนี้เป็นคู่ตุนางหงันนะคะ
นี่เราอยู่ที่ขบวนกีฬาสีจามจุรีเกมครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ
53
53นะครับ
สวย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 มากไอ้ขิงสวยมาก อย่าเดินชิดเขาสวยอะลูกอย่าเดินชิดลูกอย่าเดินชิด สวยสวยสวย อย่าเดินชิดกัน เดี๋ยวสุ่มมันจะพันกัน สูบไปให้อัดให้เต็มบ้องนะ <laughs> อย่าชิดเขาที่ลูกอย่าชิดที่ลูก
ชิดก็ชิดห่างก็ห่างไป
รักษาระยะด้วยลูกรักษาระยะด้วย ดึงดีๆดึงดีๆตึงๆ สาวถือป้ายนักกีฬาสีม่วง นักกีฬาสเปะสปะนะคะ ขบวนนักกีฬา นี่ถือสัมภาระน่ารักมากมีถุงดำตามขบวนด้วยสำหรับเก็บขยะอันนี้เป็นผู้เติมพลังน้ำเย็นๆนี่ โอเค ต่อไปเป็นกองดุริยางค์ของโรงเรียนเมืองรุ่งวิทยา นำขบวนสีแดง เป็นถือป้ายสีแดง มาในชุด กี่เพ้าสวยงามมากนะคะ สวยงามมาก อนาคตลูกสาว อาซ้อ สะใภ้คนจีนนะคะเนี่ย สวยมาก อันนี้คุณโอมนะ คุณโอม ถือป้าย ถือธงสีแดง โอ้ เสี่ยแม็ก เสี่ยแม็กกับสาวสวย สวยงามมาก อันนี้สิงโต สิงโต น้องตุ้งเชง ตุ้งเชง
บริจาคได้นะคะมีบริจาคนะคะ
คนข้างในหล่อมาก ไม่ตัง
เอาเดินไปเลยลูก
นี่เป็นขบวน สวยงามมาก สีแดง นี่เจ้าสัวนะคะ เจ้าสัว นางงาม เป็นเสลี่ยงสีแดง อันนี้ผู้ถือป้ายนักกีฬานะคะ เด็กเมืองเฉลียงของเรา ขบวน บานเชียวนะ เอ๊ะ อ้าย โอ้มีถุงขยะนำตามด้วยนะคะดีมาก
สีแดงเยอะจัง
เยี่ยม ดีครับ <laughs> สวัสดีครับขอบคุณครับ
สีแดงเยอะมาก
โอ้ยเฟ อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ จากโรงเรียนท่าชัยวิทยา อันนี้ห่างหน่อยไม่ติดกัน ลูกมาใส่รองเท้าก่อนจะล้มลูกจะล้ม ถือป้ายสีเหลืองสวยมากนะคะ ยิ้มหน่อยค่ะคนถือป้าย <laughs> ยิ้มหน่อยนะคะอย่าหน้าบึ้งนะคะยิ้มหน่อย ราชายิ้มหน่อยครับ โอ้นาคานาคีครับ อ้าวเมื่อกี้สามอันนี้แบ่งเป็นสองละ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อันนี้มันชิดกันเกินนะลูกเออนี่หยุดนิดนึงให้เขาเดินอย่างน้อย5 ก้าวลูกไม่งั้นมันอ่านไม่ได้ข้อความอ่ะ นี่เขาเลือกคนหน้าตาดีที่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย นักกีฬาอุ้ยนี่เป็นสาวคนสวยสาวงามแห่งสีเหลือง เดี๋ยวพาไปซูมใกล้ๆนะคะ ซูมใกล้ๆค่ะ รายงานตัวหน่อยค่ะ
จีจี้ค่ะเรียนอยู่โรงเรียนมุสเลียนะคะ
มออะไรคะอุ้ยน่ารัก น้องอะไรคะ <laughs>
น้องเพียงน้ำตัวค่ะ
อ้าว <laughs> อ้าพรส <laughs> ไอ้บุรินทร์ <laughs> โอ้เวียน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  เวียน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  ดีครับดีครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับโอ้โห รถคันนี้สุดฤทธิ์ครับ โอ้โห ดูครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะครับ <laughs> โอ้ย ถนนจะหมุนแล้วนะเนี่ย เป็นลมเวียนนะพี่กบอะ นี่เป็นกองดุริยางค์ของโรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยา สวัสดีครับ สวยงามมาก สง่างาม มาก เป็นขบวนใหญ่เลยทีเดียว สีเขียว สวยงามมาก นี่ผู้ติดตามสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฮะ
พาสเตอร์
พัตเตอร์ เหมือนมี ดูก่อนเหมือนมีนะ
สาธุ ตรงนี้
อ๋อมี
มืด
สวยมากหล่อมากนะคะหล่อมาก สวยมาก งามสวยจริงๆ ชมนะคะสวยงามมาก คนเข็นก็หน้าตาดีนะคะ อันนั้นสวยงามกินกันไม่ลงเลยสองสาวงาม นาคานาคี สวยอีกแล้ว เจ็บเหรอครับตรงนั้นน่ะ อืม ทิ่มอะ สู้ๆครับสู้ๆ มีคนหลับมั่งหรือยัง <laughs> สู้ๆครับสู้ๆ อันนี้ชิดเข้าเกินนะลูก เออมองความสวยเราอ้าวเขาให้เบี่ยงฝั่งนู้นแล้วเหรอ เป็นขบวน นี้ ครบทุกขบวนสีแล้วนะคะ